เพื่อนพ้องน้องพี่ท่านผู้มีเกียรติ ทั้ง นักพัฒนาเอกชนนักวิชาการ ตลอดจนนักศิลปชนหรือ พี่น้องผู้สื่อข่าว ทั้งไทยและต่างประเทศ ที่รักทุกท่าน ต้องขอบคุณทางคณะผู้จัดที่เชิญผม มาพูดนะครับในฐานะ บุคคลที่ทำงาน ในแวดวงของสิทธิมนุษยชน ระดับชาติ ผมเอง ได้มีโอกาสพบและพูดคุยกับอ้ายสมบัติ หนึ่งครั้ง สมัยที่ทำงานเป็นสมาชิกวุฒิสภา จากการเลือกตั้ง ตั้งแต่ปี 43 ถึงปี 49 ครั้งนั้นผมเดินทาง ไปกลุ่มประเทศอินโดจีนเพื่อที่จะศึกษาปัญหาเรื่อง การสร้างเขื่อน และการระเบิดเกาะแก่ง นะฮะ ของประเทศจีน ในลุ่มน้ำโขง ซึ่งพี่น้องที่จังหวัดเชียงรายคืออำเภอเชียงของได้มาร้องเรียนที่กรรมาธิการในวุฒิสภา ดังนั้นเองเนี่ยในฐานะกรรมาธิการการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ก็เดินทาง ไปรับฟังความเห็น จากพี่น้องประชาชนและก็ ทางภาครัฐบาลตั้งแต่รัฐบาลลาวเวียดนาม แล้วก็กัมพูชา ก็ยอมรับว่าได้ ข้อมูลพื้นฐานนะครับที่เป็นปัญหาในเรื่องผลกระทบต่างๆ ที่เกิดขึ้น นะครับจากการ ก่อสร้างเขื่อนนะครับในประเทศจีนและระเบิดเกาะแก่ง เราเองก็ได้นำเสนอในฐานะองค์กร นิติบัญญัติ ซึ่งก็สามารถทำให้ประเทศจีนหยุดยั้งการระเบิดเกาะแก่ง นะครับก่อนที่จะลุกลามเข้ามาใน นะครับอาณาเขตของอินโดจีน สิ่งที่ผมคิดว่าทางคณะผู้จัดและอยากให้ผมมาพูดในวันนี้เนี่ย ก็คือการต้องการเชื่อมโยงอ้ายสมบัติ ในฐานะบุคคล เข้ามาสู่ในเรื่องของความเป็น อ้ายสมบัติที่เป็น ความเป็นวิถีของอาเซียน ซึ่งตรงนี้มีความหมายในเรื่องของการที่เราขณะนี้เนี่ย ความเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้รับการยอมรับ ในเรื่องของหลักการในเรื่องของหลักสิทธิมนุษยชน เราเห็นนิมิตหมายที่ดี ในเรื่องของปรากฏการณ์สิทธิมนุษยชน ที่ทำให้เกิดการเปิดประเทศของประเทศพม่า และทำให้เห็นนิมิตในเรื่องของการทำให้เกิดสันติภาพและความเป็นธรรมที่เกิดขึ้น ที่เกิดจากการใช้อำนาจรัฐของรัฐบาล ทำให้พี่น้องประชาชนพม่า ได้มีโอกาสที่ได้เห็น แสงสว่างของการที่จะนำไปสู่ในเรื่องของความเป็นธรรมและสันติภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องการจะตอกย้ำในเรื่องของ อ้ายสมบัติจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล แต่ต้องการตอกย้ำในเรื่องของอ้ายสมบัติในความเป็น สัญลักษณ์ของวิถีอาเซียน ประการแรก ที่ผมคิดว่าอ้ายสมบัติ ได้ทำให้เห็นเป็นปรากฏการณ์ของหลักการเรื่องสิทธิมนุษยชน ที่เป็นจริงที่เกิดขึ้นในภูมิภาคแห่งนี้ ประสบการณ์การทำงานในช่วงระยะ3ทศวรรษ ของอ้ายสมบัติและการได้รับรางวัลแม็กไซไซซึ่งถือว่าเป็นรางวัลระดับภูมิภาคที่ตอกย้ำให้เห็นถึงความเป็นนักพัฒนาอาวุโส ที่อยู่บนพื้นฐานของการทำงานด้านสิทธิมนุษยชน สิทธิที่เป็นประโยชน์สิทธิที่เป็นเรื่องความถูกต้องของพี่น้องประชาชน ชาวอาเซียนทั้งหมด หรือในภูมิภาคอินโดจีนก็ตาม ผมคิดว่าตรงนี้คือการที่ตอกย้ำให้เห็นว่าหลักสิทธิมนุษยชนนั้นคือสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นในภูมิภาคแห่งนี้ ถึงแม้ว่า ความเป็นสิทธิมนุษยชนนั้น ระหว่างวิถีตะวันตกและตะวันออกนั้น ผมก็ยืนยันในฐานะกรรมการสิทธิ์ไว้ไม่เหมือนกัน สิทธิมนุษยชนในด้านตะวันตกนั้นเนี่ยบางครั้งก็เป็นเรื่องของการปรากฏการณ์ ของการกล่าวอ้างเพื่อหวังผลประโยชน์ในทางการเมืองที่เข้าไปแทรกแซง นะครับประโยชน์ของประเทศอื่น แต่สิทธิมนุษยชนในวิถีตะวันออกนั้นเนี่ย สิ่งที่อ้ายสมบัติได้เห็นคือความรัก ความเอื้ออาทรต่อกัน และการที่ต้องทำให้เกิด ความเป็นธรรมทางสังคมไม่ว่า การเมืองของประเทศจะมีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นสังคมนิยม แต่ความเป็นสิทธิมนุษยชน ในภูมิภาคตะวันออกแห่งนี้หรือภูมิภาคอาเซียนนี้คือสิ่งที่เห็นว่าไม่ใช่เป็นเรื่องปัจเจกบุคคล ไม่ใช่เป็นการเน้นในเรื่องของเสรีภาพ ที่เปิดโอกาสให้ทุนเสรีนิยมใหม่ เข้ามาถือโอกาสในการล่า อาณานิคมทางเศรษฐกิจ แต่สิทธิมนุษยชนในวิถีตะวันออกนั้นคือทำให้เห็นถึงความรักในมนุษย์ต่อมนุษย์ด้วยกันมนุษย์ต่อสังคม ต่อชุมชนเรื่องของสิทธิชุมชน เรื่องของสิทธิพลเมืองที่สามารถที่จะผลักดันตัวเองเข้ามาเป็นตัวตน ในการที่จะแสดง วิถีชีวิตความเป็นอยู่วัฒนธรรม และภูมิปัญญาของอาเซียนได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่ต้องการตอกย้ำว่า วิถีอาเซียนในการทำให้เกิดประชาคมอาเซียนนั้นต้องมีความเป็นตัวตัวเอง และต้องเป็นประโยชน์ของประชาชนอาเซียน เพื่อประชาชนอาเซียน และโดย ประชาชนอาเซียนโดยที่อำนาจรัฐในแต่ประเทศนั้น น่าจะเป็นตัวแทนในการใช้อำนาจในวิถีทางระบอบประชาธิปไตย หรือระบอบสังคมนิยม ที่จะเอื้ออำนวยให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในแต่ละประเทศนั้น ผมคิดว่าคุณค่าตรงนี้คือสิ่งที่ อยากให้ รัฐบาลลาวรัฐบาลต่างๆในภูมิภาคอาเซียน ได้เห็นว่าอ้ายสมบัติเป็นสมบัติอันมีค่า นะฮะที่ต้องการ การทำนุบำรุงรักษา และหน้าที่ของรัฐนั้นก็คือจำเป็นที่จะต้องมาคุ้มครอง เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ที่เห็นในสไลด์ที่เราเห็นเมื่อเช้าเนี่ย อะไรที่เป็นสิทธิ์ของประชาชนนั่นหมายสิทธิในการมีชีวิตอยู่ สิทธิในการที่จะรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงของอ้ายสมบัติ รัฐเองก็น่าจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการคุ้มครองและทำให้ภูมิภาคแห่งนี้เนี่ยได้มีความมั่นคงและมั่นใจว่าสวัสดิภาพและชีวิตความเป็นอยู่ของอ้ายสมบัติ ซึ่งเป็นวิถี ที่จะทำให้ดำรงความเป็นประชาคมอาเซียนนั้นเนี่ยได้รับการคุ้มครองจากอำนาจรัฐของรัฐบาลของประชาชนประชาธิปไตยประเทศลาว ผมคิดว่าตรงนี้คือความสง่างามที่รัฐบาลลาวมีพันธสัญญา จากการที่เราก้าวมาสู่ในเรื่องของยุคระบบสิทธิมนุษยชนที่เป็นที่ยอมรับในภูมิภาคและในระดับโลก ประการที่สองที่ผมคิดว่าอยากจะตอกย้ำให้เห็นถึงการทำงานของอ้ายสมบัติในช่วงเวลา 30 ปีที่ผ่านมา นั่นคือการตอกย้ำให้เห็นในเรื่องของสิทธิในการพัฒนา ในวิถีตะวันออกในภูมิปัญญาตะวันออก ซึ่งสิทธิในการพัฒนาในขณะนี้เนี่ยเราต้องพบว่า ประเทศไทยเป็นผู้ที่ผ่านผลกระทบจากการพัฒนามาร่วม 50 กว่าปี เราพบว่ามันเป็นการถกเถียงและต่อสู้กันระหว่างการพัฒนา ในระบบทุนเสรีนิยมใหม่ และในระบบที่เราเรียกว่าการพัฒนาแบบทางเลือก ทางเลือกที่ผมคิดว่าเป็นทางรอดของภูมิภาคแห่งนี้ สังคมไทยได้ตระหนักดีแล้วว่าการพัฒนาในระบบทุนที่เป็นกระแสหลัก ที่ไร้ขอบเขต แต่ว่าเปลี่ยน คนให้เป็นสินค้าให้เป็นแรงงาน เปลี่ยนธรรมชาติให้เป็นทรัพยากรให้เป็นวัตถุที่สามารถซื้อขายได้ และเปิดโอกาสให้ทุนไม่ว่าจะเป็นทุนข้ามชาติ หรือทุนในชาติเองนี้ก็ตาม เข้ามาจับจองครอบงำแย่งชิง และหาผลประโยชน์ในโครงการการพัฒนาต่างๆและเราก็พบว่าการพัฒนาต่างๆในประเทศไทยที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นโครงการมาตาพุทธ นะฮะ 20 ปีของการเกิดมาตาพุทธคือการที่ทำให้ประชาชนในเขตมาตาพุทธจังหวัดระยองนั้นเนี่ยตกอยู่ในภัยอันตรายของ โรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง ตกอยู่ในภัยอันตรายของการที่ไร้ที่อยู่ทำมาหากินทางภาคการเกษตรเหลือไว้แต่ในระบบทุนอุตสาหกรรม และขณะนี้ประเทศไทยที่รับผลกระทบจากเศรษฐกิจในระบบทุนเสรีนิยมใหม่ ก็คือความเหลื่อมล้ำและความยากจนและเป็นปัญหาในประเทศชาติที่สำคัญอันดับหนึ่งของประเทศไทย ประเทศไทยปัญหาความเหลื่อมล้ำขณะนี้นักวิชาการได้ ตราประทับแล้วว่าเป็นอันดับ3รองจากแอฟริกาและลาติน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิในการพัฒนาของประชาชน ชาวอาเซียนที่เป็นวิถีของเราเราจึงต้องการตอกย้ำในเรื่องการพัฒนาที่เป็นทางเลือก ที่ไม่ให้ตกในหลุมของความยากจนและความเหลื่อมล้ำ ในประเทศไทยขณะนี้เนี่ยประชาชน 20 คนแรกที่เป็นคนรวยเนี่ยมีสินทรัพย์อยู่ประมาณ 56-57% ขณะเดียวกันประชาชนชาวไทยที่ยากจน 20 คนสุดท้ายเนี่ยมีสินทรัพย์ประมาณ 3-4% ถ้าในระดับโลกเราเห็นว่าวิกฤตเศรษฐกิจจากทุนนิยมเสรีนิยมใหม่นั้นเนี่ยทำให้เกิดวิกฤตต่างๆมากมายไม่ว่าวิกฤตหนี้สาธารณะ วิกฤตในเรื่องของปัญหา ที่ ก่อกระแสในเรื่องของสินเชื่อต่างๆที่เอาเงินของภาคประชาชนไปทุ่มให้กับภาคเอกชน สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราพบว่าโลกาภิวัตน์ที่มาพร้อมกับกระแสทุนนั้นเนี่ย ไม่ได้เป็นคำตอบของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย หรือการปกครองระบอบสังคมนิยมของแต่ละประเทศที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ เพียงความมั่นคงในประเทศสาธารณประชาชนประเทศลาวที่เกิดขึ้นในระบบสังคมนิยมเนี่ย หรือแม้กระทั่งความพยายามสร้างความมั่นคงระบบประชาธิปไตยในประเทศไทยก็ตาม ที่ทำให้เกิดการปฏิรูปทางเศรษฐกิจก็ต้องรู้เท่าทันต่อระบบทุนนิยมเสรีนิยม ที่ขณะนี้เนี่ยปัญหาความเหลื่อมล้ำมันเป็นปัญหาระดับโลก ประชากรระดับโลกเศรษฐีแค่ 8% ถือโภคทรัพย์ประมาณ 80% ของโลก ขณะที่คนจนประมาณ 70% มีโภคทรัพย์แค่ประมาณ 3-4% นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าอ้ายสมบัติได้เห็น และทำให้เห็นในเรื่อง ทางเลือกของการพัฒนา นะฮะเพราะฉะนั้นการปักหลักถิ่นฐานของทำให้เห็นทางเลือกในการพัฒนาของอ้ายสมบัติใน 30 ปี จึงน่าจะเป็นเรื่องของความคิดเห็นต่าง ในการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในสาธารณประชาชนประเทศลาว ซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้นำน่าจะหยิบฉวย ให้เป็น โอกาสของการทำให้เกิดทางเลือกในการพัฒนาที่จะรู้เท่าทัน ทุนนิยมในระบบเสรีนิยมใหม่ที่จะถาโถมเข้ามา ในประเทศในภูมิภาคแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจอเมริกาหรือประเทศจีนก็ตาม การรู้เท่าทันในเรื่องของสิทธิในการพัฒนาที่จะไม่ทำให้ประเทศของตัวเองเป็นเหยื่อนั้นจึงเป็นสิ่งที่ความเป็นประชาคมอาเซียน หรือวิถีอาเซียนนั้นจะต้องทำให้เกิดการยอมรับ นะฮะและทำให้เกิดการถกเถียงกันเพื่อทำให้เกิดการพัฒนาไปสู่ทางเลือกทางเศรษฐกิจที่เป็นประโยชน์ของพี่น้องของประชาชนอย่างแท้จริง สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า ความเป็นวิถีอาเซียนของอ้ายสมบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นนักต่อสู้สิทธิมนุษยชน หรือการได้เห็นทางเลือกของการพัฒนาที่ทำให้เกิดเป็นทางรอดในภูมิภาคแห่งนี้เนี่ย จึงเป็นสมบัติ นะฮะจึงเป็นสิ่งที่เป็นความเป็นสาธารณะ ที่พวกเราทุกคนหรือแม้กระทั่งผมเองนั้นเนี่ยเราคงจะต้องพยายามช่วยกันรักษาและหวงแหน เพราะฉะนั้นในโอกาสที่เกิดการหาย หรือการลักพาตัวของอ้ายสมบัตินั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการสูญเสีย สิ่งที่เป็นสมบัติอันมีค่าของพวกเราทุกคนในฐานะชาวพุทธผมก็อยากจะเรียกร้อง ในฐานะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ก็อยากจะส่งสัญญาณถึงผู้มีอำนาจรัฐในภูมิภาคแห่งนี้ว่า ความเป็นประชาคมอาเซียนนั้นจะไม่มีความหมายเลย ถ้าเราไม่ทำให้เกิดความผูกพัน ในการที่จะรักษาในเรื่องของสัญลักษณ์และความเป็นอาเซียนของเราในวิถีทางสิทธิมนุษยชนที่ทำให้มนุษย์นั้นเกิดความรักความเอื้ออาทรต่อกัน ความเป็นนักต่อสู้ในเรื่องของสิทธิในการพัฒนาที่จะทำให้ภูมิภาคแห่งนี้เนี่ย รอดพ้น นะฮะจากวิกฤตของการพัฒนาในระบบเสรีนิยมใหม่ ผมก็หวังว่า กระแส ของพวกเราในวันนี้เนี่ยจะส่งไปถึงชนชั้นนำในประเทศต่างๆที่ช่วยกันและผมมีความมั่นใจว่าอ้ายสมบัติยังมีชีวิตอยู่ ความมีชีวิตอยู่ ทั้งชีวิตในร่างกายและจิตวิญญาณกำลังรอให้การตัดสินใจของพวกเราในการที่จะต้องร่วมกันอย่างขยันขันแข็ง เพื่อทำให้ผู้มีอำนาจและผู้ที่รับผิดชอบนั้น ต้องคืนอิสรภาพให้กับอ้ายสมบัติในที่สุดครับขอบคุณฮะ